มาแล้วบูดาเป็นเดช พี่หนวดกูมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วไง ยิงใน90นาทีแรกอะมันไม่เล้าใจเลยอะมันต้องยิงนาทีอย่างเงี้ย มันถึงจะสัดใจกดเลข8ให้พี่หนวดมาเด้กดเลข8มาเด้กดมาโอ้โหเลยกูจะเอา3แต้มเนี่ยใส่เป๋ากับบ้านนะเดี๋ยวไอ้น้องเข้าใจไหมน้องๆหนูๆพี่จะเอา3แต้มเก็บใส่เป๋ากับบ้านรู้จักอ่ะน้องๆหนูๆเหลี่ยมเก๋าอ่ะเหลี่ยมเก๋าโอ้ดุกหนาเลยขอกะลาให้กับดีใจ ที่ไหนได้แมนยูนาทีบ่ายก็หรอแค่ เรียบร้อยเรียบร้อยพ่อหนุ่มเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเหมือนแกล้งเลยอ่ะเหมือนแกล้งเด็กลิเวอร์พูลเขาเลยอ่ะ เหมือนแกล้งพวกน้องๆหนูๆเลยอ่ะเฮ้ย แมนเชสเตอร์เด็กครับบุกไปตบนะฮะฟูแล่ม 0-1 เอา3แต้มเนี่ยนะครับหยิบใส่เป๋าเนี่ยกลับบ้านสบาย ทำไมมันตึงไม่หมดเยอะมันเยอะยันโด อย่างที่พี่บอกนะครับทุกคนนะเกมเนี้ยกูไม่ได้เน้นทรงสวยครับกูเน้นเอา3แต้มโอเคไหม โอเคไหม <laughs> ทรงไว้ก่อนเอาแต้มก่อนนะครับผมเอาแต้มก่อนทรงสวยแต่แพ้แต่เหมอมึงเอาไปทำอะไรกูเอา3แต้มก่อนตอนนี้แต่ที่แน่ๆนะหลังพี่แม่งโคตรเหนียวเลยว่ะโคตรแน่นแหละตั้งแต่บิสก้าเริ่มมาเนี่ยนะโคตรแน่นเลยนะหนังอะหนังแน่นเปียเลยนะ <laughs> ไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลที่รอแช่งเมื่อกี้หน่อยขอเสียงอะไรเมื่อกี้เห็นกราฟเต็มเลยไม่ใช่หรอวะ กราฟเพียบเลยไม่ใช่หรอเด็กกราฟอ่ะเด็กกราฟอยู่ไหนวะเด็กกราฟอ่ะ <laughs> ไหนลองกราฟให้พี่ฟังหน่อยกราฟอ่ะฟังดังๆชัดๆหน่อยเลย <laughs> บอกไงฟูแล่มเนี่ยเจ้าสัวกูตบไม่เป็นยาจกเชื่อพี่ยังอ่ะเจ้าทรงเจ้าสัวตบคว่ำหมดอ่ะนะตบลงไปกองเป็นยาจงยาจกเลยตบดิ้นหมดอ่ะไม่สนหรอกนะครับผม3แต้มเนี่ยมันของโกมันของพวกพี่เข้าใจไหมมันของเด็กผีทุกคนในวันนี้โอเคไหมเด็กลิเวอร์พูลโอเคไหม3แต้มมันของพวกพี่เอาอะเอาไหนเด็กลิเวอร์พูลพูดดังๆพร้อมพี่นะแมนยู3แต้มใส่เป๋า <laughs> พี่ไม่อยากยิงอ่ะพี่อยากให้เองร้องกับกราฟกันหน่อยนะ90นาทีอะไรพี่ก็ยิงตอนทดเจ็บให้เจ็บเล่นๆแหละสะใจว่ะเยอะ <laughs> หลอกให้แบบว่ากับกราฟเกอร์เลยอ่ะกราฟเกอร์รู้จักกราฟเกอร์กราฟเกอร์ใครไม่รู้จักนะย้อนไปดูช่วง90นาทีแรกอ่ะตอนที่ยังไม่ทดเวลานะกราฟเกอร์เต็มเลยอ่ะเต็มแชทเลยอ่ะเต็มช่องแชทพี่เลยกราฟเกอร์อ่ะ สดชื่นจังเลยวะน้องชายสดชื่นชิบหายเลยอ่ะ อย่างที่พี่บอกไปต้นเกมหรือตอนที่พี่วิเคราะห์นะครับไม่ต้องเน้นทรงนะช่วงนี้ทีมมึงตัวเจ็บบานเลยมึงอย่าเพิ่งเน้นทรงมึงเน้นแต้มก่อนมึงเน้น3คะแนนมึงเน้นผลเป็นหลักก่อนนะเอาผลเป็นหลักก่อนทรงอย่าเพิ่งเอาแต้มก่อนและอย่าพอแต้มเก็บได้เรื่อยๆนะไม่ต้องชนะสวยก็ได้ตอนนี้เอาชนะยังไงก็ได้ให้มันชนะก่อนแล้วเดี๋ยวตัวกลับมาก็ครบอ่ะค่อยโชว์ทรงสวยๆให้น้องๆเด็กลิเวอร์พูลเขาดูเอ้ยเดี๋ยวค่อยโชว์ทรงตอนนั้นรอตัวมันทยอยไปก่อนนี่แค่บิสก้ากลับมานะตัวหนึ่งนะนี่หลังตึงเลยนะหลังตึงเป๊ะเลยบิสก้าประตูเดียวเนี่ยวิลเลียนนะทำอะไรได้ที่ไหนนะไอตัวจี๊ดของฟูแล่มเนี่ยทำอะไรได้ที่ไหนเพราะอะไรมึงเจอบิสก้ากูเจอขายาวๆแมงมุมอ่ะนะครับผมนี่หายกลับมาแค่ตัวเดียวนะยังตึงขนาดนี้นะยังตึงขนาดนี้นี่คือสาเหตุครับทุกคนว่าทำไมปีที่แล้วแมนยูมันตึงเพราะอะไรเพราะแผง back four มึงอ่ะโคตรแข็งแต่ตอนนี้ไอแผง back four ที่มันแข็งแข็งอ่ะมันหายทั้งแผงเข้าใจยังนี่แค่บิสก้ากลับมาตัวเดียวเองดูสิหลังตึงไหมตึงเป๊ะเปี้ยเลยอีนุ้งชอกูมาเมื่อไหร่นะเดี๋ยวตึงอีกฝั่งซ้ายตึงอีกเดี๋ยวตึงอีกอีชอมาก่อนโอเคเลยเดี๋ยวสั่งฝั่งซ้ายตึงอีกเปี้ยอีกเปี้ย นี่ขวาตึงแล้วเนี่ยบิสก้ามาขวาตึงแล้วเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวเปี้ย คู่เซนเตอร์นี่ก็เริ่มตึงแล้ววารายมาอีกเปี้ยเริ่มเปี้ยแล้วอย่าเริ่มเปี้ยพอหลังเปี้ยแน่นปักเมื่อไหร่นะกูจะไล่ตบไปให้หมดเลยใจอะไหนขอเสียงเด็กลิเวอร์พูลหน่อยเด้อ ขอเสียงหน่อยครับ เมื่อกี้เห็นเสียงดังปักแก้วมาแซ่บกันเต็มเลยอ่ะไม่เสียงมันเบาว่าเฮ้ยตอนนี้ได้ยินเสียงเด็กผีอย่างนั้นเลยอ่ะไม่ได้เสียงน้องเลยอ่ะน้องไปไหนอ่ะ น้องไปไหนครับ ภูมิใจไว้เถอะไม่ต้องสนใจหรอกครับให้คิดว่าวันที่เรายังเล่นไม่ดีกูยังเก็บ3แต้มเลยและถ้าวันที่กูเล่นดีอ่ะแม่งปิดประตูแพ้เลยนะเว้ยเฮ้ยใจอ่ะตอนเนี้ยเน้นแต้มไว้ก่อนวันที่เรายังไม่ดีกูยังเก็บ3คะแนนได้แล้วเมื่อไหร่ในวันที่ตัวกูกลับมาครบแล้วกูเล่นดีเนี่ย3แต้มนี่แม่งแบเบอร์แบเบอร์นะครับผมแบเบอร์เลยใครเจอนี่แม่งพร้อมมาแจกให้แมนยูทุกทีมอ่ะกูบอกแค่นี้นี่แมงมุมมาตัวเดียวเองนะยังตึงขนาดนี้แผงเกมรับแน่นเปี้ยโอเคอะโอเคนะ นะบอกเลยนะเด็กผีอ่ะตอนนี้นะทำไรหล่อหมดแล้วนะเฉิดฉายเลยแล้วเตะเร็วด้วยนะทีมขันเตะเร็วด้วยเตะเร็วรอก่อนชนะก่อนรอก่อนครับวันนี้เรารวมพลังกันสุดท้ายแมนยูจบด้วย3แต้มใส่ เป๋า